สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวัน มันอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ล่างทั้งสามลิงก์นะครับ มากันที่เรื่องแรกครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นนะฮะก็เรื่องแรกเนี่ยโยงไปที่ในตัวของป็อกบานะครับ สื่ออังกฤษเนี่ยก็ได้มีการขยี้กันแบบต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเรื่องแรกเนี่ยที่มีการขยี้กันก็คือการที่แมนยูเนี่ยปล่อยป็อกบาไปแบบฟรีๆนะครับแล้วก็ซื้อกลับมาในราคาค่าตัวที่มหาศาลในตอนนั้นครับประมาณ แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ได้นะครับแล้วก็มีการปล่อยป็อกบาไปแบบฟรีๆอีกรอบหนึ่งนะครับมีการประกาศชัดเจนซึ่งสิ่งนี้ สื่ออังกฤษเนี่ยก็ได้มีการขยี้ไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับตลอดช่วงหกปีที่ร่วมงานกับแมนยูเนี่ย สื่ออังกฤษอย่าง Daily Mail เนี่ยก็ได้มีการขยี้เพิ่มเติมนะครับว่าแมนยูเนี่ยมีการลงทุนภาพรวมเกี่ยวกับการให้ป็อกบาอยู่กับทีมเนี่ยไปถึงสองร้อยสิบเก้าล้านปอนด์ได้นะครับแต่สิ่งที่แมนยูได้รับมาเนี่ยก็คือคุณภาพที่ ยังแบบไม่คงเส้นคงวานะครับหรือในทิศทางที่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับตามที่มีการคอมเมนต์กันออกมาต่างๆนานาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ทีนี้มันแจกแจงออกมาได้อย่างไรนะครับ Daily Mail เนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้เรื่องของค่าตัวอยู่ที่แปดสิบเก้าล้านปอนด์ตอนที่แมนยูซื้อเข้ามาเนี่ย มันก็จะบวกกับ เรื่องของค่านายหน้าของเมโนไดโอราด้วยนะครับที่ มีการดำเนินการให้ดีลสำเร็จให้ป็อกบาย้ายมาแมนยูได้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสองเจ็ด ล้านปอนด์ได้นะครับรวมถึงมันยังมีค่าจ้างรายปีครับอยู่ที่ แปดจุดหกหนึ่ง ล้านปอนด์ได้นะครับแถมทั้งยังมีโบนัสสิ้นสุดสัญญาปีแรกเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์นะครับแล้วก็มีค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์อีกประมาณ สองจุดแปดเจ็ด ล้านปอนด์นะครับรวมถึงโบนัสพาทีมไปเล่นใน ยู ซี แอล ครั้งละ หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ได้แล้วก็เราเนี่ยต้องเอาส่วนเนี้ยไอ้ค่าที่ป็อกบาเนี่ยพาแมนยูเนี่ยหรือว่ามีส่วนร่วมพาแมนยูไปเล่นใน ยู ซี แอล เนี่ยตลอดสี่ครั้งเนี่ยก็ลองเอามาคูณกันดูนะครับว่าเขาจะได้รับเท่าไหร่นะครับรวมถึงสัญญาอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้แฟนผีร้องได้นะครับก็คือสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของความภักดีนะครับหมายถึงว่าป็อกบาเนี่ยอยู่จนครบสัญญานะครับพอครบสัญญาปุ๊บแล้วก็แยกทางกันล่าสุดนี่แหละเจ้าตัวก็ได้โบนัสส่งท้ายด้วยนะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดแปด ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ สอง ร้อยสิบเก้า ล้านปอนด์หรือว่าอาจจะเคาะแบบตรงๆเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสิบแปดจุดเก้าสาม ล้านปอนด์นะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยป็อกบาเนี่ยก็มีการลงชุดสนามให้กับ Manchester United ไปแล้ว สองร้อยยี่สิบหก เกมนะครับ นี่คือการเคาะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่แมนยูจ่ายให้กับป็อกบานะครับเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยค่าตัวต่างๆนะครับเสร็จสรรพแล้วเนี่ย ถือว่าเยอะมากๆนะครับเคาะแบบกลมๆเนี่ยนะครับตรงๆก็ สองร้อยสิบเก้า ล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นนะครับตลอดช่วง หก ปีที่ร่วมงานกันมานะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่โยงไปในเรื่องของป็อกบานี่แหละนะครับดิแอตแลนติกครับได้มีการเจาะลึกเบื้องลึกเบื้องหลังมานะครับเกี่ยวกับสัญญาของป็อกบาว่าทำไมมันเจรจาไม่ลงตัวสักทีนะครับ จริงๆเนี่ยว่ากันว่าป็อกบาเนี่ยเคยอยากได้สัญญาแบบระยะยาวจากสโมสรแมนยูครับเมื่อปี สองพันยี่สิบ ได้นะครับซึ่งป็อกบาเนี่ยได้มีการส่งข้อความไปหาโอเลกุน่าโซชาที่เป็นกุนซือของแมนยูในตอนนั้นเนี่ยเพื่อขอสัญญาฉบับใหม่นะครับ ทางโอเล่เองก็รับปากนะครับแล้วก็ได้มีการไปพูดคุยกับบอร์ดบริหารไปกดดันบอร์ดบริหารว่าเอ้ยคุณเนี่ยต้องต่อสัญญาให้กับป็อกบานะเพราะว่าเขาเป็นส่วนสำคัญของทีมนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางบอร์ดของแมนยูเนี่ยก็ตัดสินใจต่อสัญญาแต่ว่าเป็นการต่อสัญญาโดยใช้ออปชั่นหนึ่งปีนะครับซึ่งทำให้ทางนักเตะเนี่ยรู้สึกไม่พอใจในระดับหนึ่งในตอนนั้นนะครับแล้วก็ทำให้เรื่องของสัญญาของป็อกบาเนี่ยมันก็ค้างกันมาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะครับแล้วก็มีเรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมมาโดยตลอดนะครับอย่างที่เราได้เห็นกันนะฮะ อ่ะ ส่วนเรื่องของการย้ายไปเบเชเนี่ยนะครับ สื่อดังของฝรั่งเศสอย่างเลกีฟเนี่ยก็ได้มีการเคาะประเด็นเหตุผลออกมานะครับว่าการย้ายที่ป็อกบาจะมาเปเชเนี่ยดูที่จะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเหตุผลอย่างไรนะครับป็อกบาเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้สวมเสื้อเปเชในช่วงซีซั่นหน้าครับเนื่องจากนักเตะรายนี้ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการเสริมทัพของหลุยส์แคมโปสนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการทางด้านกีฬาคนใหม่ของเปเชนั่นเองนะครับซึ่งทางแคมโปสเนี่ยน่าจะเล็งนักเตะรายอื่นมากกว่าอย่างเช่นชูอาเมนี่นะครับนะถึงแม้ว่านักเตะเนี่ย มีความต้องการไปเรอัล มาดริดมากกว่าแต่ว่า ใครก็ตามแหละที่ไม่ใช่ป็อกบานะครับนั่นคือสิ่งที่มันชัดเจนที่เลกีฟสื่อดังจากฝรั่งเศสเนี่ยเขาเล่นข่าวกันออกมานะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าเปเชก็พร้อมทุ่มเม็ดเงินค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับป็อกบาก็ตามแต่ว่าตอนนี้ director มันเปลี่ยนไปแล้วก่อนหน้านั้นเน่ยเป็นเรโอนาร์โดนะครับที่ แบบเหมือนกับพยายามผลักดันดีลนี้แต่ว่าเรโอนาร์โดเนี่ยก็ไปก่อนซะแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของป็อกบาจบกันไปนะครับ ส่วนเรื่องของแบ็คขวาเนี่ยนะครับล่าสุดโรมาโน่เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยสถานการณ์เกี่ยวกับแบ็คขวาของแมนยูกันหน่อยในช่วงซัมเมอร์นะครับ โรมาโน่เน้นย้ำชัดเจนนะครับว่าคนที่มีโอกาสอยู่ต่อไปเนี่ยก็คือเดียโกดาโลนะครับ มีโอกาสอยู่กับแมนยูต่อไป ในช่วงซีซั่นหน้า แต่ในรายของอารอน วันบิซาก้าเนี่ยก็สุ่มเสี่ยงที่จะโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ดาโลเนี่ยคือผลงานภาพรวมอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะครับ แต่ว่า เจ้าตัวเนี่ยสามารถสร้างความประทับใจให้กับเอริกเทนฮากได้ คือเทนฮากก็อาจจะมีการดูข้อมูลในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานั่นแหละนะครับ แล้วก็มองว่าดาโลน่าจะเป็นนักเตะที่เหมาะกับระบบการเล่นของเจ้าตัวนะครับ ส่วนวานบิซาก้าที่ผลงานไม่ดีในช่วงหลังแล้วก็หลุดตัวจริงไปเนี่ยก็ ทางสโมสรก็พร้อมที่จะเปิดทางให้กับทางนักเตะ ได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่งมารอดูกันว่าทีมไหนจะได้ตัวไป ตัวเต็งเนี่ยก็ยังคงเป็นในรายของคริสตัลพาเลซนะครับ อดีตต้นสังกัดของวันบิซาก้านี่แหละให้ความสนใจ แต่ก็น่าจะเป็นการยืมตัวไปก่อนนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องของสถานการณ์เกี่ยวกับแบ็คขวา ส่วนนักเตะรายใหม่ก็น่าจะมีการเข้ามาแน่นอนนะครับนะตอนนี้ก็มีข่าวกับทิมเบอร์อยู่นะครับขณะที่สถานการณ์ของอเลสเปร่าเนี่ยนะครับมีรายงานจากสื่อบราซิลนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยจะมีการติดต่อพูดคุยโดยตรงกับอเลสเปร่าในเร็วๆนี้นะครับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของแผนงานในช่วงซีซั่นหน้านั่นแหละว่าเขาเนี่ยจะอยู่ในแผนการทำทีมไหมซึ่ง มีโอกาสที่เปร่าจะไม่โดนปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับก็คือเทนฮากเนี่ยต้องการเก็บเปร่าไว้ใช้งานเองนั่นเองนะครับในช่วงซีซั่นหน้านะครับ จริงๆเนี่ยแมนยูก็ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องของการย้ายเปร่าซะทีเดียวนะถ้าเราจำกันได้ดีครับว่าเปร่าเนี่ยก็พร้อมย้ายอยู่แล้วแมนยูก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนออยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นฝั่งฟลาเมงโกที่ไม่สามารถจัดการเรื่องของเม็ดเงินได้ก็เลยทำให้ดีลเนี้ย มันก็ไม่เกิดขึ้นเปร่าก็ไม่สามารถย้ายไปฟลาเมงโกแบบถาวรได้ก็ทำให้เจ้าตัวต้องกลับมาแมนยูก่อนนะครับ แล้วก็รอดูกันว่า ช่วง pre-season หรือว่าการพูดคุยกับเทนฮากเนี่ยจะออกมาเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับมันก็มีโอกาสย้ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยมันก็เพิ่งเปิดนะครับเพราะฉะนั้นมันยังมีเวลาอีกเยอะในเรื่องของการเจรจาเกี่ยวกับอนาคตนะครับ ในรายของจูเลียนทิมเบอร์นะครับมีรายงานจากเดอะไทม์นะครับสื่อของอังกฤษเนี่ยก็มีการระบุกันออกมาครับว่าเราทราบกันดีนะครับว่าแมนยูได้มีการเริ่มต้นเจรจาในดีลของทิมเบอร์ไปแล้วกับทางอาแจ็กนะครับซึ่งตอนนี้สัญญาณไปในทิศทางที่บวกมากๆนะครับก็คือ เป็นไปได้ด้วยดีนั่นแหละในการเจรจาดีลนี้นะครับซึ่งนักเตะเนี่ยก็มีความต้องการมีความกระตือรือร้นในการย้ายครั้งนี้ด้วยนะครับบวกกับทั้งทางอาแจกก็เต็มใจที่จะปล่อยนักเตะรายนี้อีกด้วยนะครับ อุปสรรคเดียวที่มันเกิดขึ้นก็คือแมนยูเนี่ยจะสามารถตกลงค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายกับทางอาแจกได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับซึ่งดูแล้วเรื่องของเม็ดเงินเนี่ย แมนยูก็พร้อมที่จะจ่ายแล้วแหละเพราะว่ามันไม่ได้สูงเกินไปนะครับเหลือแค่เพียงว่าตอนเนี้ยในมุมมองของผมนะอยู่ที่นักเตะแล้วแหละว่าจะเลือกย้ายมาหรือเปล่านะครับเท่านั้นเองนะก็นี่คือสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับดีลนี้นะครับแมนยูก็เป็นตัวเต็งในตอนนี้นะครับนะถึงแม้ว่าจะมีอีกหลายทีมที่ให้ความสนใจมาเช่นเดียวกันด้วย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับเราเจอกันคลิปหน้านะครับ